ท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นได้ทางช่อง 4 เพชรบุรีเคเบิลทีวีในช่วงแรกเวลา 18:30 น.ช่วงต่อไปเวลา 1 นาฬิกา 6 นาฬิกา และ 13 นาฬิกา โดยสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ www.facebook.com/pctv2018
โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย โรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา เปิดรับสมัครนักเรียนตั้งแต่อายุ 2 ขวบ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ มีอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนมฟรี มีบริการรถรับส่งนักเรียน เรียนคอมพิวเตอร์ฟรีทุกระดับชั้น มีทุนการศึกษาให้นักเรียนที่เรียนดี พิเศษสำหรับนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล 1-3 ที่สมัครเข้าเรียน มีทุนการศึกษาให้ 2,000 บาท เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หลักฐานการสมัคร สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียน 2 ชุด สำเนาสูติบัตรนักเรียน 2 ชุด สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ปกครอง 2 ชุด รูปถ่าย 1.5 นิ้วจำนวน 2 รูป สอบถามรายละเอียดการสมัครเรียนได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 032-401-771-2 และ 032-425-015 อยากให้บุตรหลานเป็นคนดี มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม ต้องเรียนที่โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย
สนับสนุนช่วงรายการข่าวโดย PS House บริการห้องพักราคาประทับใจ
สวัสดีค่ะ มาติดตามชมข่าวกับทีมข่าวเพชรบุรีเคเบิลทีวี เริ่มข่าวแรกกันที่จังหวัดเพชรบุรีให้บริการฉีดวัคซีนพร้อมกับทั่วประเทศ และจะกระจายฉีดอีก 7 โรงพยาบาลในเขตพื้นที่เพชรบุรี
เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2564 นายภัคพงษ์ ทวิพัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นายแพทย์เพชรฤกษ์แทนสวัสดิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี นายแพทย์เกรียงศักดิ์คำอิ่ม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรี คณะแพทย์พยาบาลและประชาชน ร่วมกิจกรรมการฉีดวัคซีนณโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี นายภัคพงษ์ ทวิพัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า จังหวัดเพชรบุรีเปิดให้ฉีดวัคซีนพร้อมกันทั่วประเทศ มีเป้าหมายอยู่ที่ 1,100 โดส และจะกระจายฉีดอีกทั้ง 7 โรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีและนายกเหล่ากาชาดได้ร่วมฉีดด้วย ขอให้พี่น้องประชาชนได้มีความมั่นใจว่าทางรัฐบาลดูแลท่านอย่างดี นำวัคซีนทุกชนิดที่มีความปลอดภัย เพื่อที่จะช่วยดูแลพี่น้องประชาชน ซึ่งไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น เราจะต้องผ่านพ้นภัยนี้ไปด้วยกัน นายแพทย์เพชรฤกษ์แทนสวัสดิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีได้กล่าวว่า นอกจากโรงพยาบาลของรัฐที่ให้บริการฉีดแล้ว ยังมีโรงพยาบาลของค่ายทหารและโรงพยาบาลเอกชนที่ร่วมฉีดด้วย ซึ่งได้รับวัคซีนสามารถฉีดได้วันนี้จำนวน 4,500 คน นายแพทย์เกรียงศักดิ์คำอิ่ม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีกล่าวว่า โรงพยาบาลพระจอมเกล้ามีความพร้อมในการให้บริการฉีดสำหรับคนลงทะเบียน ซึ่งหลังจากวันนี้ทางโรงพยาบาลจะฉีดให้ทุกลำดับการลงทะเบียน ซึ่งจะฉีดไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ ฉีดให้ครบทุกคน ทางด้านนางบุญถมรัตนอาภาประชาชนที่ได้รับการฉีดวัคซีนได้กล่าวว่า รู้สึกดีใจมาก ตนมารอคิวตั้งแต่เช้า ได้รับการบริการที่ดีมากจากเจ้าหน้าที่ ซึ่งที่ผ่านมาได้ลงทะเบียนรอบเช้า มาถึงก่อนเพียงครึ่งชั่วโมงแล้วได้ฉีดเลย พยาบาลใจดี เจ้าหน้าที่ดูแลเป็นอย่างดี เมื่อฉีดเสร็จมีน้ำมาให้ทานด้วย อยากบอกรัฐบาลว่าทำดีแล้ว ขอชื่นชมรัฐบาล
ชาวบ้านหนองชุมพลรวมตัวกันจัดตั้งโรงครัวผลิตข้าวกล่องแจกเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงการระบาดของโรคโควิด -19 โดยมีประชาชนร่วมบริจาควัตถุดิบจำนวนมาก
ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลหนองชุมพล อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี นำโดยนางเกรกสรร เวชกุล รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองชุมพล รวมตัวกันตั้งโรงครัวนำอาหารสดที่ได้จากการบริจาค อาทิข้าวสาร อาหารแห้ง ผัก เนื้อสัตว์ เครื่องปรุงรส มาผลิตเป็นข้าวกล่อง นำไปแจกให้กับกลุ่มเสี่ยงที่ถูกกักตัวอยู่ในหอพักและบ้านพัก เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงโควิด-19 ระบาด ในพื้นที่ตำบลหนองชุมพลและตำบลใกล้เคียงวันละ 1,000 กล่อง โดยแจกติดต่อกันมานานกว่า 10 วันแล้ว และจะแจกต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย นางเกกสรร เวชกุล รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองชุมพลกล่าวว่า ในพื้นที่ตำบลหนองชุมพลและอำเภอเขาย้อย มีชาวไทยและแรงงานต่างด้าวหลายเชื้อชาติที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด-19 และต้องกักตัวอยู่ในที่พักของตนเองจำนวนมาก หลายครอบครัวไม่สามารถออกไปซื้ออาหารเองได้ ตนและกลุ่มชาวบ้านเห็นความเดือดร้อนของกลุ่มคนดังกล่าว จึงรวมตัวกันเพื่อทำข้าวกล่องแจกโดยครั้งแรกระดมทุนจากตนเองและเพื่อนๆในกลุ่มคนละเล็กคนละน้อยไปซื้อของมาทำ แต่ต่อมาเมื่อพ่อค้าแม่ค้าในตลาดหรือว่าจะซื้อวัตถุดิบไปทำข้าวกล่องแจกให้ผู้เดือดร้อนจากโควิด-19 เกิดความช่วยเหลือจากน้ำใจของคนไทยสมทบให้วัตถุดิบมามากมาย ช่วงแรกทำแจกวันละ 400 กล่อง แต่ต่อมาทราบว่าอาหารกล่องที่ทำไม่เพียงพอ เพราะมีผู้กักตัวในหอพักและที่พักจำนวนมาก และคนกักตัวต้องรับประทานข้าวกล่องทุกวัน เพราะออกไปซื้อเองไม่ได้ จึงเริ่มทำอาหารเพิ่มขึ้น และเริ่มมีจิตอาสาทั้งในอำเภอเขาย้อยและในตำบลหนองชุมพล และอีกหลายพื้นที่ อาทิจากตลาดหนองบ้วยอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี ให้การสนับสนุนวัตถุดิบมาอย่างต่อเนื่องอาทิข้าวสารอาหารแห้งวัตถุดิบในการประกอบอาหาร แก๊สเนื้อสัตว์ ซึ่งจิตอาสาทีมงานแม่ครัวเป็นกำลังสำคัญ ได้นำวัตถุดิบดังกล่าวมาปรุงเพื่อแจกจ่ายดูแลพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยโควิด-19 โดยปัจจุบันทำข้าวกล่องวันละ 1,000 กล่อง โดยแจกติดต่อกันมานานกว่า 10 วันแล้ว และจะแจกต่อไปเรื่อยๆจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย นางสวยดอกซ้อนชาวตำบลหนองชุมพลกล่าวว่าที่มาช่วยทำข้าวแจกเพราะสงสารผู้ที่ถูกกักตัวดูอาการ จึงอาสาเข้ามาเป็นจิตอาสาช่วยเหลือแม่ครัวทำอาหาร ในแต่ละวันจะใช้ข้าวประมาณ 6 ถัง ทำอาหารหลากหลายชนิด ทั้งผัดผักผัดกระเพรา โดยอาหารที่ได้จะแจกผู้ถูกกักตัวตามหมู่บ้านและชุมชนรอบๆโรงงานแคลคอมและโรงงานต่างๆในเขาย้อย
จังหวัดเพชรบุรีเปิดการประชุมสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเพชรบุรีครั้งแรก โดยจะเดินหน้าทำตามนโยบายเร่งแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านในเขตเทศบาล
เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 7 มิถุนายน 2564 ที่ห้องประชุมพระปรางสำนักงานเทศบาลเมืองเพชรบุรี นายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานเปิดการประชุมสภาเทศบาลเมืองเพชรบุรีครั้งแรก ภายหลังคณะกรรมการการเลือกตั้งมีมติประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเพชรบุรี โดยมีนายกิติพงษ์เทพพานิชนายกเทศมนตรี และคณะสมาชิกสภาเทศบาลเข้าร่วมประชุมครบจำนวน 18 คน ทั้งนี้ที่ประชุมมีมติให้นายจเรบูรณพานิชสมาชิกสภาเทศบาลเขต 3 ผู้มีอายุสูงสุดในที่ประชุมทำหน้าที่เป็นประธานสภาเทศบาลชั่วคราวเพื่อทำการเลือกประธานสภาเทศบาลรองประธานสภาเทศบาลและเลขานุการสภาเทศบาล โดยในที่ประชุมมีมติเลือกนายจรินทร์แสงเจริญสมาชิกสภาเทศบาลเขต 1 เป็นประธานสภาเทศบาลเมืองเพชรบุรีนายไวยพจน์น้อยจำรัดสมาชิกสภาเทศบาลเขต 2 เป็นรองประธานสภาเทศบาลและเลือกนางกนกวรรณปัญจัตโชติรองปลัดเทศบาลเป็นเลขานุการสภาเทศบาล นายกิติพงษ์เทพพานิชนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบุรีเปิดเผยว่ารู้สึกดีใจที่กกต.ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเพชรบุรีจากนี้ไปตนจะทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตจะนำนโยบายที่เคยหาเสียงไว้มาพัฒนาเทศบาลให้เกิดความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปพร้อมเร่งแก้ไขปัญหาให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรีโดยเฉพาะเรื่องโควิด -19 อย่างเร่งด่วนอีกด้วยขณะนี้เทศบาลได้เร่งแก้ไขปัญหาและหาทางป้องกันการระบาดของเชื้อในส่วนการทำงานร่วมกับสมาชิกสภาของอีกฝ่ายหนึ่งนั้นไม่ได้รู้สึกหนักใจแต่อย่างใดเพราะสมาชิกสภาทุกคนต่างคุ้นเคยกันอย่างดีและคิดว่าสมาชิกสภาไม่ว่าจะกลุ่มไหนฝ่ายใดต่างรู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเองที่จะทำงานรับใช้ประชาชนเป็นอย่างดี
บันทึกในอดีต วันที่ 8 มิถุนายน พ.ศ. 2326 ภูเขาไฟลาไคในประเทศไอซ์แลนด์ปะทุนานประมาณ 8 เดือน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 9,000 ราย และเกิดภาวะทุพพิกภัยถึง 7 ปี
ปิดท้ายข่าวกันที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเขาย้อย เปิดโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ
เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2564 เวลา 9:30 น.นางวิพร แววศรีผ่อง นายอำเภอเขาย้อย เป็นประธานเปิดโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยมีพันตำรวจเอกวรรัตน์ แคมวงศ์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขาย้อย หัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้นำชุมชน เจ้าหน้าที่ราชการเข้าร่วม ณ บ้านทับคางบน ตำบลทับคาง อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรีนางวิพร นายอำเภอเขาย้อยกล่าวว่าตามที่รัฐบาลได้กำหนดให้ปัญหายาเสพติดเป็นวาระสำคัญของชาติ ส่งผลกระทบต่อความเดือดร้อนความทุกข์ยากของประชาชน และศักยภาพการพัฒนาของประเทศในอนาคต เป็นปัญหาที่มีผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่บ้านชุมชนที่มีผู้ติดยาเสพติดอาศัยอยู่ จะมีปัญหามากกว่าทุกระดับ ที่ต้องได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน ต้องช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติดให้ได้รับการบำบัดรักษา และอยู่ในหมู่บ้านชุมชนอย่างสงบสุข จึงได้ดำเนินการโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในหมู่บ้านชุมชน โดยเสริมสร้างให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งเข้าใจและยั่งยืนต่อไป พันตำรวจเอกวรรัตน์ แคมวงศ์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขาย้อยกล่าวว่า ตามที่ตำรวจภูธรภาค 7 ได้มอบหมายให้สถานีตำรวจภูธรเขาย้อยดำเนินงานโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชนหมู่บ้าน โดยเสริมสร้างให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งเข้าใจและรับรู้ปัญหาพิษภัยที่เกิดขึ้นจากยาเสพติด เพื่อให้เกิดกระบวนการป้องกันแก้ไขและการบำบัดยาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของคนในหมู่บ้านชุมชน และเพื่อสร้างรูปแบบการดำเนินงานในหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน สถานีตำรวจภูธรเขาย้อยจึงได้พิจารณาคัดเลือกหมู่บ้านทับคางบน หมู่ที่ 4 ตำบลเขาย้อย อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี เข้าร่วมโครงการในปีนี้ เนื่องจากยังมีปัญหายาเสพติดระบาดในพื้นที่ และมีผู้ที่ต้องได้รับการบำบัดรักษาในหมู่บ้านอย่างเร่งด่วน การปฏิบัติงานโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนจะเข้ามาดำเนินงานตามกระบวนการในหมู่บ้าน ตลอดระยะเวลา 3 เดือน เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม 2564
ช่วงนี้ชมข่าวบริการค่ะ
ช่องทางการติดต่อห้างหุ้นส่วนจำกัดเพชรบุรีเคเบิลทีวีหมายเลขโทรศัพท์ 032-425-666 แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ติดต่อฝ่ายข่าวต่อ 12 หรือที่แฟนเพจ Facebook ข่าวเพชรบุรีโดยเพชรบุรีเคเบิลทีวี แฟกซ์ต่อ 13 ฝ่ายบัญชีต่อ 14 ฝ่ายช่างติดต่องานติดตั้งและซ่อมบำรุงต่อ 18 หรือที่สายด่วน 083-062-5529
โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย โรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา เปิดรับสมัครนักเรียนตั้งแต่อายุ 2 ขวบ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ มีอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนมฟรี มีบริการรถรับส่งนักเรียน เรียนคอมพิวเตอร์ฟรีทุกระดับชั้น มีทุนการศึกษาให้นักเรียนที่เรียนดี พิเศษสำหรับนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล 1-3 ที่สมัครเข้าเรียน มีทุนการศึกษาให้ 2,000 บาท เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หลักฐานการสมัคร สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียน 2 ชุด สำเนาสูติบัตรนักเรียน 2 ชุด สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ปกครอง 2 ชุด รูปถ่าย 1.5 นิ้วจำนวน 2 รูป สอบถามรายละเอียดการสมัครเรียนได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 032-401-771-2 และ 032-425-015 อยากให้บุตรหลานเป็นคนดีมีความรู้ควบคู่คุณธรรม ต้องเรียนที่โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย PS House ห้องพักกลางเมืองราคาประทับใจ ห้องพักรายวันเพียงวันละ 450 บาท พิเศษห้องพักชั่วคราวเหลือเพียง 200 บาท จากราคาปกติ 250 บาท PS House ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลโพไร่หวาน ทางไปราชภัฏเพชรบุรี ข้ามทางรถไฟไปประมาณ 500 เมตร อยู่ทางขวามือ สำรองห้องพักได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 032-473-475 และ 088-659-3638 คุณพุทธิพงศ์ผู้จัดการ PS House สัมผัสรสชาติอาหารทะเลสดๆทุกวัน พบกันได้ที่มหาสมุทรซีฟู้ด สาขาทุ่งลม ถนนสายเพชรบุรี หาดเจ้าสำราญ ข้ามทางรถไฟไป 500 เมตร 032-473-475 และ 083-441-4242
ทั้งหมดก็เป็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมข่าวย้อนหลังได้ที่ www.facebook.com/pctv2018 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ต่อไปเรามาเริ่มกันบัญชีที่2บัญชีที่2เนี่ยนะคะจะมีเพียง3อาชีพแต่3อาชีพเนี้ยเป็นข้อตกลงของประเทศอาเซียนของเราที่มีทั้งหมด10ประเทศ10ประเทศเนี้ยเราตกลงกันไว้แล้วว่าถ้าหากว่าจริงๆแล้วมีการตกลงกันไว้ทั้งหมดนะคะใน EEC เนี่ยมีทั้งหมด7อาชีพ8อาชีพอีกอย่างหนึ่งก็คือ7+1คำว่า7+1ก็คืองานบริการการท่องเที่ยวแม้กระทั่ง bellboy maid ปูผ้าปูที่นอนตกลงไว้หมดแล้วเป็น10อาชีพแต่ปรากฏจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องทำความตกลงกันว่าอาชีพอะไรที่เรายอมอาชีพอะไรที่เราไม่ยอมอย่างเช่นที่ยอมแล้วเนี่ย3อาชีพแล้วประกาศเป็นงานห้ามก็คือคนที่จะเข้ามาทำได้ที่มีข้อตกลง MRA ระหว่าง10ประเทศก็คือ มี3อาชีพ1เป็นบัญชีเขาต้องมีใบสอบใบ cer ที่มีการป้องกันแล้วว่าคนที่บัญชีที่จะมีใบ cer ออกมาได้เนี่ยคุณต้องมีมาตรฐาน1 2 3 4เพราะฉะนั้นประเทศไทยมีใบ cer ใบนี้มีความเข้มแข็งเราจึงยินยอมในเรื่องของ10อาชีพที่มีออกมาตรฐานขึ้นมาในเรื่องของมาตรฐานของบัญชี อีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นอาชีพของในเรื่องของวิศวะ วิศวะเนี่ยคือเขาจะมีการบอกว่าควบคุมออกแบบอย่างเช่นสมมุตินะคะเราจะทำรถไฟรางคู่เราจะทำรถไฟใต้ดินอะไรทั้งหลายเนี่ยเขาจะมีการมาควบคุมรถไฟที่จะมาวิ่งรถไฟความเร็วสูงที่จะมาวิ่งทั้งหมดคนเหล่านี้คนต่างชาติจะเข้ามาควบคุมอย่างเช่นประเทศจีนเข้ามาควบคุมเขาจะต้องรู้ว่าอะไรที่ต้องทำรางระยะไหนแบบไหนเนี่ยเขาเข้ามาควบคุมตรงนี้เป็นข้อตกลงของ10ประเทศเราที่สามารถเข้ามาทำได้ แต่อีกอย่างหนึ่งก่อนถึงจะเป็นวิศวะก็จะต้องเป็นสถาปัตย์ก่อนสถาปัตย์เนี่ยจริงๆก็คือก่อนที่จะออกมาคือเขาเขียนออกแบบก่อนออกแบบว่าจะออกแบบมาเป็นแบบไหนรถไฟควรจะมุดดินมุดดินตรงไหนโผล่ตรงไหนอะไรตรงไหนตรงไหนศักยภาพที่สามารถโผล่ได้ตรงไหนที่ต้องมุดอย่างเงี้ยนะคะแล้วความเร็วสูงของรถไฟที่จะวิ่งวิ่งตรงไหนที่วิ่งขึ้นเนินแล้วทำให้รถไฟเสียสภาพการทรงตัวตรงเนี้ย พวกทั้งสถาปัตย์และวิศวะจะเป็นการควบคุมแต่ทีเนี้ยทั้งหมดทั้ง3สถาบันเนี้ยบัญชีสถาปัตย์วิศวะมีการควบคุมโดยมาตรฐานของวิชาชีพซึ่งมีการกำหนดที่ชัดเจนดังนั้นและมีข้อตกลงของ10ประเทศซึ่ง10ประเทศยอมรับแล้วแล้วเราก็มีมาตรฐานของวิชาชีพของแต่ทั้ง3วิชาชีพจึงกำหนดไว้ให้10ประเทศสามารถเดินทางมาทำงานได้แต่ไม่ใช่ประเทศอื่นๆที่นอกเหนือจาก10ประเทศนี้ที่เป็น EEC นะคะ ค่ะตอนนี้เรามาบัญชีที่3บัญชีที่3เนี่ยมีเพียง8อาชีพ8อาชีพเนี่ยเป็นอาชีพที่ เราเคยสงวนไว้ให้คนไทย อย่างเช่นอาชีพเกษตรกรรม กสิกรรมตรงนี้จะเป็นการเกษตรปศุสัตว์เดิมใช้คำว่าเกษตรปศุสัตว์แสดงว่ามีทั้งเกษตรมีทั้งเลี้ยงสัตว์นะคะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์การทำประมงการทำป่าไม้การปลูกข้าวเมื่อก่อนการปลูกข้าวทั้งหมดพวกนี้เราจะไม่ให้ต่างด้าวเนี่ยมาแตะเราเลยเพราะเดี๋ยวเขายึดครองข้าวเราเราจะไม่มีข้าวกิน แต่ณตอนนี้เขามีการให้ แต่มีเงื่อนไขไม่ใช่ว่าเขาจะไปปลูกข้าวจ้างพม่าไปปลูกข้าวจ้างอะไรปลูกข้าวอย่างเงี้ยคือถามว่าทำได้ไหมเขาก็มีของเขาพม่าก็มีข้าวลาวก็มีข้าวเขมรก็ปลูกข้าวเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคือเอาสามารถเอาเขามาเป็นแรงงานได้ จึงให้เป็นอาชีพห้ามแบบมีเงื่อนไขกรรมกรเดิมก็สามารถมาทำประมงได้เมื่อก่อนเดิมประมงไม่ให้ กรรมกรเดิมก็สามารถมาปลูกข้าวได้มาเป็นเกษตรกรรมได้มาเลี้ยงหมูเลี้ยงสัตว์อะไรได้นะตรงนี้เราสามารถจ้างได้ อีกอย่างหนึ่งก็คืองานก่อสร้าง เมื่อก่อนเดิมงานก่อสร้างเนี่ยเราไม่ให้เพราะอะไรคะเพราะงานก่อวงกบ งานฉาบปูนทั้งหลายเนี่ยเราถือว่าเป็นงานที่สงวนไว้ให้กับคนไทยแต่พอถึงเวลาขึ้นมาแล้วเนี่ยงานก่อสร้างรู้ไหมคะว่าคนไทยไม่ทำเพราะเป็นงานอะไรคะเป็นงานนั่งงานยืนงานแบกงานหามงานฉาบนั่งยองยองฉาบอยู่นั่นแหละก่ออิฐทีละก้อนทีละก้อนขึ้นมาซึ่งมันเป็นงานที่เป็นงานยากสำหรับคนไทยคนไทยเราเรียนยืนคุมครับเป็นวิศวกรเป็นช่างโยธาเป็นอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าตัวเองยกระดับขึ้นมาแล้วแล้วก็มาคุมงานก่อสร้างที่เขาก่อสร้างแทนเพราะงานก่อสร้างจึงเป็นงานที่ ให้แต่มีเงื่อนไขนะคะและอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นงานเกี่ยวกับการทำผ้าห่มการทำผ้าห่มจริงๆและการทำผ้าห่มหรือทำที่นอนเขาก็ให้ได้หรืองานทำมีดงานทำรองเท้าจริงๆเราก็ให้ต่างด้าวช่วยกันเย็บอยู่แล้วล่ะในโรงงานทั้งหมดมีไทยครึ่งหนึ่งต่างด้าวครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็มีงานอะไรคะงานในเรื่องของการทำหมวกเนี่ยคือเขาก็ให้ทำได้เพราะอะไรอ่ะหมวกเมื่อก่อนเนี่ยคนไทยใส่แล้วมันมีปัญหานะคะเครื่องแต่งกายอีกนะเครื่องแต่งกายอีกเครื่องแต่งกายเห็นไหมคะในโรงงานต่างๆที่เย็บเสื้อผ้าแต่ละยี่ห้อเนี่ย คนต่างด้าวทั้งนั้นแหละค่ะเราไปดูเนี่ยเขาเย็บกันแข่งกันเลยเป็นสีเขียวสีแดงนะคะแล้วก็ในเงินของงานเครื่องปั้นดินเผาอย่างเช่นของราชบุรีปั้นโอ่งปั้นอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเขาจะเพียงได้แค่ผสมดินทำนวดดินนวดอะไรไว้ให้เราแต่เวลาที่ยกไปเผายกอะไรเงี้ยอันนี้คือของเขาแต่เมื่อไหร่ที่เราปั้นจนเป็นตูเป็นโอ่งเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะสงวนไว้แต่ตอนนี้เราให้นะคะ แต่ให้แบบมีเงื่อนไขเดี๋ยวเราจะรู้ว่าการมีเงื่อนไขคืออะไรบ้างมันจะไปอยู่ในบัญชีที่4เพราะเดิมแล้วเนี่ยเขาอยู่ในบัญชีที่4แล้วแต่เขาต้องเปลี่ยนมาเป็นบัญชีที่3เปลี่ยนอย่างไรทำยังไงเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ